Happy Birthday สาวคนนี้ค่ะไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับคุณแม่ชม หรือคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนะคะนางเอกสาวมากความสามารถซุปเปอร์สตาร์สาวและอีกหนึ่งบทบาท การเป็นคุณแม่ที่ดูแลลูกนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องสายฟ้าน้องพายุน้องแอบิเกลรวมไปถึงคุณสามีเขาน่ารักมากๆจริงๆและที่ผ่านมาค่ะก็เป็นวันเกิดครบรอบ สี่สิบสี่ ขวบของคุณชมพู่อารยาเนี่ยแหละผ่านมาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะคุณผู้ชมครอบครัวเนี่ยก็จัดงานแบบเรียบง่ายไปทำบุญช่วงเช้าก็มีการไปทำบุญกันแล้วก็ไปมอบ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆคุณผู้ชมคือมอบเงินนะช่วยเหลือเกี่ยวกับโรงพยาบาลด้วยและที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมคุณชมพู่เนี่ยก็พาน้องๆนะพาลูกๆน้องสายฟ้าน้องพายุน้องเอบิเกลเนี่ยไปร่วมกันทำบุญด้วยไปปล่อยนกปล่อยปลาตามประสาคนพุทธเนี่ยแหละคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเป็นความสุขที่เริ่มต้นขึ้นจากตัวเราง่ายๆเลยจริงๆวันครบรอบวันเกิด สี่สิบสี่ ขวบค่ะของแม่ชมหรือคุณชมพู่อารยาเอฮาเกตนี่แหละความหวานยังคงหวานเหมือนเดิมค่ะคุณสานะคะก็กอดแน่นหนึบมากๆค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญมากไปกว่านั้นเราก็ต้องบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์นะหลากหลายเซอร์ไพรส์มากๆหนึ่งเซอร์ไพรส์ค่ะก็คือตอนที่ ในตอนจัดรายการนะสามแซบน้องหลิงหลิงคองเนี่ยกับน้องออมเนี่ยเขาก็ถือเค้กมาร่วมเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะและนี่เป็นบรรยากาศในครอบครัวสุดอบอุ่นมากๆคุณผู้ชมก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศง่ายๆสบายๆนะคะเค้กเนี่ยนับจำนวนปอนด์ได้เลยมีจำนวนกี่ปอนด์นะคุณผู้ชมรวมไปถึงค่ะนี่อย่างที่บอกนะภาพที่เราเก็บมาฝากคุณผู้ชมเป็นภาพความน่ารักน่ารักของน้องหลิงหลิงกับน้องออมเนี่ยแหละ Happy Birthday แม่ชมนะฮะและเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีค่ะคนที่จะเป่าเค้กเป็นใครเป็นเอบิเกลถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะน้องเอบิเกลนะคะเขาก็เป็นแบบว่าตอนนี้เนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์สาวนะคะที่หลายๆคนเนี่ยหลงรักมากๆเวลาเจอตัวเนี่ยหลายๆคนก็ถูกน้องเอบิเกลตกไปตามๆกันนะคะอ่ะมาดูในส่วนของคำอวยพรกันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอวยพรนะบอกว่าขอให้คุณชมพู่อารยาเนี่ย Happy Birthday แม่ชมนะแล้วก็อยู่ด้วยกันไปหนึ่งร้อยยี่สิบปี up เลยค่ะแม่อันนี้โพริพัฒน์นะสามแซบเขาบอกว่าโอ้โหรักมากๆเลยสามแซบโพริพัฒน์ขอบคุณเพื่อนร่วมงานกับขบวนการเซอร์ไพรส์ทุกท่านด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแอปทักษะออนน้องหลิงหลิงน้องออมนะคะรวมไปถึงค่ะคลิปแต่ละคลิปเนี่ยที่ถูกหยิบยกมาในโซเชียลเนี่ยเป็นคลิปความน่ารักเป็นคลิปความอบอุ่นทั้งนั้นเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่างานนี้นะคะแม่ชมเนี่ยถึงกับ ถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆ เมื่อมีช็อตการรวมตัวกันร้องเพลงของศิลปินนะของพี่ปุ๊อัญชลีค่ะ และปิดท้ายด้วยพ่อน็อตเนี่ยนะคะผู้ชมสามีก็เดินมากอด แล้วก็จุ๊บแล้วก็หอมแก้มนะ เรียกน้ำตาได้เป็นอย่างดี เพราะเมียสุดที่ love ของเขาเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นภาพความน่ารักน่ารักนะอ่ายบรรดาคอมเมนต์คุณผู้ชมเขาก็มีการคอมเมนต์กันไปว่ารักแม่ชมจังเลย แม่ชมอายุ สี่สิบสี่ จริงเหรอทำไมแม่ดูหน้าเด็กอยู่เลยนะ รวมไปถึงหลายๆคนบอกว่าแม่ชม ขอเคล็ดลับหน่อย ความเป็นอมตะแบบแม่ชมเนี่ยทำยังไงนะคะ รวมไปถึงค่ะ คนก็ถามว่าแล้วใครเป็นเจ้าของวันเกิดกันแน่ ระหว่างแม่ชมกับน้องแอบิเกลนะคะ เพราะทุกครั้งที่มีงานวันเกิดในครอบครัวเนี่ยแอบิเกลเขาก็จะมีหน้าที่หนึ่งหน้าที่คือการเป่าเค้กนั่นเองนะ รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมค่ะวันเกิดปีนี้ก็ขอให้เป็นวันเกิดที่คุณชมพู่อารยามีความสุขที่สุดอีกหนึ่งปี และขอให้ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีทองของคุณชมพู่อารยานะคะ และเชื่อแน่ว่าคุณชมพู่อารยาเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมที่เวลาเขาเสิร์ฟ moment ต่างๆเนี่ยเราจะชอบดูในโซเชียลโดยเฉพาะคุณแม่ชมเนี่ยแฟชั่นต่างๆ ไปไหนมาไหนมีการอัพภาพให้เราได้เห็น อัพภาพให้เราได้รู้เรารู้สึกในทันทีว่า โอ้เสื้อผ้าแบบนี้เนี่ยต้องเป็นชมพู่อารยาเท่านั้นที่ใส่คนปกติหรือคนทั่วไปเนี่ยเขาจะกล้าใส่กันหรือเปล่าในเสื้อผ้าแฟชั่นที่บางคนอาจจะเข้าถึงยากนิดหนึ่งนะแต่คุณชมพู่สอบผ่านและคุณชมพู่ก็สามารถเข้าถึงแฟชั่นนั้นได้และก็ขอให้ปีนี้ค่ะเป็นความน่ารักแบบนี้ตลอดไปซูเปอร์สตาร์นะคะอย่างคุณชมพู่อารยาลูกลูกน้องสายฟ้าน้องพายุหรือว่าน้องแอบิเกลเนี่ยก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและเป็นที่รักของชาวโซเชียลไปแบบนี้ตลอดตลอดเลยนะคะอ่ะหลายๆคนก็รอแหละว่าเมื่อไหร่คุณชมพู่อารยาเนี่ยจะมีผลงานใหม่ๆจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเล่นหนังเล่นละครไหมอ่ะรออัปเดตได้คุณผู้ชมในรายการใส่สีตีข่าวของเราเนี่ยเราจะมาอัปเดตให้กับผู้ชมทราบอย่างแน่นอนแต่ที่แน่ๆขอถามคำหนึ่งสี่สิบสี่จริงใช่ไหมอายุเราใกล้กันมากนะคะชมพู่ขาแต่ว่าหน้าพี่เล็กซี่เนี่ยไปไกลมากแล้วแต่ชมพู่เนี่ยเหมือนสตาร์ฟอายุไว้สามสิบยังไงอย่างนั้นเลยนะคะก็ขอให้แรงบันดาลใจนี้อายุสี่สิบสี่เนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นเพราะเชื่อแน่ว่าหลายๆคนเนี่ย พวกเราอยู่ในกลุ่มก๊วนอายุใกล้ๆกันนะก็ต้องดูแลตัวเองรักษาตัวเองทำตัวเองให้แข็งแรง fit firm ออกกำลังกายแบบคุณชมพู่อารยาแล้วก็มีความสุขอยู่กับลูกๆให้ happy แล้วมีความสุขแบบนี้ทำให้หน้าเราเนี่ยก็จะดูอ่อนเยาว์แบบนี้อยู่ตลอดไป Happy Birthday ชมพู่อารยาค่ะ